รันตันตันรันตันตัน งืองักมันจะงืองัก ดิฉันเนี่ยแล้วสมเพช อะไรที่ฮามาก ดิฉันไม่ได้ไปตามดูคลิปที่เขา ขึ้นไลฟ์ชนกับดิฉันนั่นนะคะแต่ได้เห็นนางดอกกระทือเนี่ยตัดออกไปไอ้ไหลเขาบอกว่า มึงจะมาเสี้ยมให้โหระพาพี่โหด่ากูเหรอเป็นไปไม่ได้หรอกพี่โหน่ะ เขาแก่คราวแม่กูแล้ว <laughs> พี่โหน่ะเขาอายุคราวแม่กูเนี่ยนะกูก็เคารพนับถือเขาเขาเป็นผู้ใหญ่คราวแม่เขาจะสั่งสอนกูบ้างคุณสุทธิดาสวัสดีค่ะก็ไม่เป็นไรนะแน่ พอโหระพาที่อายุน้อยกว่าดิฉันนะคะมันบอกว่าแก่คราวแม่มันจะสั่งสอนมันบ้างเนี่ยไม่รู้ว่ามันแอบด่าหรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันแอบด่าโหระพาหรือเปล่าว่าขนาด คอลลาเจนพอกซะขนาดนั้น <laughs> ว่างั้นเถอะนะขายคอลลาเจนเองยังแบบแก่คราวแม่ อ่ะเขาพูดอย่างนี้กับคราวรุ่นราวคราวเดียวกับแม่ผมและ ผมเคารพพี่โหถ้าพี่โหระพาจะ ให้การสั่งสอนผมบ้างผมไม่โกรธผมไม่นั่นผมไม่นี่ ดิฉันก็งงเนาะ คือ สิ่งที่โหระพา พูด กับที่หลายๆคนพูดเตือนมาก่อนเหมือนอย่างที่ดิฉันเตือนเขาในตอนแรกแล้วเกิดการแหกกีเนี่ย ดิฉันก็แก่ข่าวไม่ดิฉันแก่กว่าโหระพาอีกนะแล้วดิฉันก็พูดดีๆว่าพอเถอะเรื่องนี้ดิฉันเตือนหลังไมค์มาก่อนหลายรอบด้วย ปรากฏว่าโอ้โหถูกแหกหน้าไม่ได้แต่ตอนนี้แปลว่าอะไรรู้ไหมคะ ไอ้ไหลไม่กล้ากับโหระพา ไม่กล้ากับ ทีมที่เข้าด้วยกับ Mai Chalawan ค่ะ โหระพา ชู Mai Chalawan ชัดเจนว่าเป็นเทพเจ้าเลย คนนี้เป็นคนที่มีคุณอนันต์กับทุกๆฝ่ายที่แอนตี้สาวิตรี คนนี้เป็นพระเจ้าหามาได้หมดคนนี้เก่งมากคนนี้โอ้โหสุดลิ่มทิ่มประตูบุมน้อยก็ ชู Mai Chalawan Mai Chalawan ว่าอะไรบุมน้อยว่าตามไอ้ไหลบอกว่า ผมไม่โกรธพี่โหเพราะพี่โหแก่คราวแม่แล้วพี่โหก็มีสิทธิ์ที่จะ ท้วงติ่งจะอบรมสั่งสอนผมนะคะแต่ถามว่ามึงเว้นโหระพาเนี่ยที่โหระพาตำหนิติเตียนมึงเรื่องมึงไประเบิดเถิดเทิงไปแปลงร่างเป็นพระเจ้าตะเบงเชเวตี้ใส่ อีเยอรมันเชฟเฟิร์ดเนี่ย เป็น เขาจะดุด่าอะไรมึงยอมรับ เพราะว่าเขาแก่คราวแม่มึง มึงแปลว่ามึงมองว่าบุมน้อยแก่คราวพ่อมึงด้วยหรือเปล่า บุมน้อยเปรียบเสมือนพ่อมึงหรือเปล่า เพราะว่าสิ่งที่บุมน้อยพูดก่อนโหระพาจะพูด บูมน้อยพูดไม่ต่างกันในการเตือนทั้งไอ้ไหลว่าต้องทำตัวให้ดีๆ เตือนทั้ง fucking ก้อยว่าให้ปรามไอ้ไหลบ้างโหระพาพูดเหมือนกันว่าต่อไปนี้อย่าพูดจะพูดอะไรให้ระวัง จะขึ้นไลฟ์จะอะไรให้รักษาเพียงแต่ว่าบุมน้อยอาจจะพูดแรงไปหน่อยทำนองที่ว่ามึงไม่มีเหี้ยอะไรเลยมีแต่น้ำลายอาจจะประโยคนี้ ขนาดพูดอย่างนี้ยังรับได้นะคะบุมน้อยเนี่ยพูดแรงกว่าโหระพาเยอะโหระพายังดูว่าเป็นผู้ใหญ่สอนเด็ก แต่บุมน้อยเนี่ยพูดชัดเจนเนี่ยคนอย่างมึงเนี่ยมีเต็มคาราเบลเต็มหน้าตักแต่มึงไม่มีเหี้ยอะไรเลยมีแต่น้ำลายเนี่ยไอ้ไหลยังไม่กล้าว่าอะไรแปลว่าไอ้ไหลมันเทิดทูนว่าบุมน้อยเนี่ยแก่คราวพ่อมันแน่ๆ <laughs> เพราะออกอาการแบบร่างทรงพระเจ้าตะเบงเชเวตี้ตะเบงใส่อีหนูนาอีปัญญาอ่อนอีเลอะเทอะ นี่ แล้วในบรรดานี้อีหนูนามันบอกว่ามันแก่ที่สุดนะมันแก่62แล้วมันก็ไม่ได้พูดอะไรเลยมันแค่มาบอกว่าไอ้ใหม่มันบอกว่าหมายจับอียานออกแล้ว ที่กโหระพาเขาว่ามึงตรงๆว่าแม่นอกไส้มึงตรงๆมึงบอกมึงรับได้เพราะเขาแก่คราวแม่มึงแล้วบูมบอกมึงไม่มีเหี้ยเลยมีแต่น้ำลายมึงก็รับได้เพราะเขาน่าจะแก่คราวพ่อมึงหรือเปล่า แต่พออีหนูนาที่แก่ที่สุดในบรรดาเนี้ย62แล้วไม่ใช่เหรอที่เขาว่ากันน่ะ แค่บอกมึงเบาๆเนี่ยมึงไปตะเบงเชเวตี้ใส่เขาทำไม <laughs> มึงถึงกับประจานเขาว่าเขาแสนแหลนว่าเขาปัญญาอ่อนว่าเขาเลอะเทอะเนี่ยนะทำไมมึงไม่คิดว่าโอ้โหนี่ก็แก่ข้าวแม่กูเหมือนกัน แต่ <laughs> ถ้ากูเป็นบูมนี่กูจะคิดนะ กูก็พูดเหมือนพี่โหระพา มันบอกมันไม่ถือพี่โหระพาเพราะพี่โหระพาแก่ข้าวแม่มันสั่งสอนมันได้ คุณรู้แต่คุณไม่ห้ามอะไรเลย ถ้าคุณเกลียดสาวิตรี พอรับฟังได้ แต่ไอ้ไหลไม่ได้ว่าสาวิตรีคนเดียว ไอ้สัตว์พวกนี้ลามไปถึงน้องสดิ้งด้วย มีใครคิดถึงหลานไหม ไม่มีค่ะ คุณคิดถึงตัวคุณเอง คุณนั่งพูดอยู่คำสาบานจะเป็นจริงกรรมมันจะตามสนอง กรรมมันคงไม่หยุมแต่หัวอียานหัวอีดำอย่างเดียวหรอก กรรมมันหยุมหัวพวกมึงด้วยแล้วที่เห็นอยู่นี่แหละกรรมหยุมหัวกูบอกเลย ถ้ากูทำอะไรให้หยุมไอ้ไหลได้กูเอาทุกดอก กูพร้อมเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ถ้ามึงยังไม่หยุด ที่จะทำร้ายจิตใจสาวิตรีถ้ามันเป็นเรื่องจริงมึงพูดมาเลย อีแจ๊ะมีหลักฐานที่ว่าไปรู้ไปเห็นไอ้คนที่มึงบอกว่าโทรศัพท์มาเนี่ยนัดแนะกันรู้กันนั่นมึงมีหลักฐานมึงพูดไปตรงๆถ้ามึงมีหลักฐานทำไมมึงไม่บอกตำรวจไปตั้งแต่ต้นถ้ามันเป็นความจริง ถ้ามันเป็นเรื่องจริง แจ๊ะมันผิดจริงก็ให้มันรับกรรมมันไปค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องไหนที่มึงใส่ร้ายลูกสาวกู กูเอามึงทุกดอก แล้วมาดูกันมึงกับกูอะ ใครมันจะแน่กว่ากัน มึงเปิดก่อนนะ ไอ้ไหลมึงเปิดก่อนไอ้ที่บอกว่าโอ้โหอียานวันครอบครัวก็จะด่าพ่อล้อแม่เขาวันเหี้ยวันห่าวันไหนวันตายวันอะไรของมันกูอยากจะด่าใครกูด่าได้ทั้งนั้นแหละ ถ้ามึงเปิดกูก่อนมึงก็รับให้ได้ ทนกูให้ได้ก็แล้วกันคนอย่างกูเนี่ยเวลาจังเวรถ้วยตะไลนี่โคตรเหี้ยเลยนะกูบอกเลย <coughs> อย่าให้กูเจอ ร่องเจอรอยเจออะไรนิดนึงยิ่งตอนนี้ มีปัญหากับกูยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะเว้ยกูต้องใช้อะไรออนไลน์กูต้องคือต้องเป็นลักษณะเป็นทางอ้อม มึงมีปัญหากับไอ้หัวโล้น <laughs> ดีใจได้หลอกด่าทนายสมเกียรติ <laughs> สุมาเตอร์ <laughs> มึงมีปัญหากับทนายหัวโล้นอ่ะ อันนั้นสายตรงนะเว้ย <laughs> หลุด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  <laughs> สุมาเตอร์ <laughs> ดิฉันยังทำอะไรได้แค่ทางอ้อมนะจริงไหมคะเพราะว่าอยู่ไกลแขนขาสั้นหน่อย คือยาวเนี่ยยาวแต่นมจริงๆ <laughs> แต่แขนขาสั้นแต่อย่าลืมนะคะที่มึงด่าไอ้หัวโล้นไอ้หัวโล้นไอ้หัวโล้นอันนี้ไม่ได้ด่าทนายนะคะเรียกตามไม่ไหลเรียกตามไม่ไหล เรียกตามไม่ไหลจะได้เข้าใจ ที่มึงด่าเขาไอ้หัวโล้นไอ้หัวเหม่งไอ้หัวนั่นไอ้หัวนี่ทุกวันทุกวันทุกวันแล้วพยายามจะเสี้ยม ไอ้กูกับทนายสมเกียรติเนี่ยตีกันเนี่ย <laughs> 5 โลแล้วเหรอ <laughs> อย่านับสิอย่านับ คุณประกรณ์สวัสดีค่ะ <laughs> อย่านับสิ และที่มึงด่าเขาตรงๆเนี่ย แล้วก็เป็นทนายแล้วเขาอยู่ตรงนั้นอยู่แค่สกลนคร ศาลอยู่ปากซอย นะ เตางอยนี่ก็ปากซอยเหมือนกันเป่าไม้หกก็ปากซอยทำไมปากซอยบ้านในหัวโล้นนี่แม่งมีหลาย <laughs> สำนักงานจังเลย <laughs> หาอะไรก็อยู่ปากซอยหมด เขาอยู่ตรงนั้น เขาทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ย มึงระวังโจทย์มึงเยอะ <laughs> ใช่ค่ะสเลเตอันนี้จริงตัว